สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Happy Life by เตือนนะคะ วันนี้นะคะเตือนนำคีย์ทองสำคัญนะคะ ที่ทำให้คุณนั้นได้รับผลลัพธ์หรือไม่ได้ผลลัพธ์ตามที่คุณต้องการ วันนี้เตือนอยากจะแบ่งปันเพื่อนๆนะคะว่าใครในที่นี้บ้างที่มีอาการที่ผัดวันประกันพรุ่ง ไม่อยากจะลงมือทำรู้สึกอยากทำนะ แต่ไม่มีอารมณ์ทำรู้ว่าทำสิ่งนี้แล้ว จะได้ผลลัพธ์จะได้สิ่งที่ต้องการ แต่ก็ไม่อยากทำวันนี้นะคะ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่มีความรู้สึกแบบนี้ สิ่งหนึ่งที่เตือนอยากให้ทุกคนได้รู้ไว้ วันนี้เป็นวันดีมาก เป็นวันแห่งการเริ่มต้นใหม่ของปีนะคะ เป็นวันที่ทุกคนนั้นสามารถทำและลงมือทำการลงมือทำของเรานั้นเป็นคีย์ทองที่จะทำให้เราได้หรือไม่ได้ในสิ่งที่ต้องการ สิ่งที่เตือนอยากแบ่งปันเพื่อนๆในวันนี้ก็คือว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีข้ออ้างอยู่ในหัวว่าเอาไว้ก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวค่อยทำเดี๋ยวค่อยลงมือทำในเรื่องต่างๆ นั่นแสดงว่าคุณได้ให้ความหมายกับสิ่งนั้นว่าสิ่งนั้นมันยังไม่สำคัญนะคะ วันนี้ถ้าสิ่งนั้นมันสำคัญมากพอ คุณจะลงมือทำแบบต่อเนื่องค่ะ และเครื่องมือที่สำคัญที่จะทำให้คุณได้รู้ก็คือว่า คุณมีพฤติกรรมที่ไม่อยากลงมือทำเพราะคุณกำลังหลบหนีบางสิ่งบางอย่าง ที่คุณไม่อยาก action เพราะการหลบหนีมันจะทำให้คุณนั้นอยู่ใน comfort zone ที่เบาสบาย ไม่ต้องลงมือลงแรงลงกายลงใจอะไร เพราะอยู่ในพื้นที่คุ้นเคย คุ้นชิน นั่นเป็นสัญญาณที่บ่งบอกไว้ว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณคุ้นชินกับพื้นที่เดิม นั่นแสดงว่าคุณไม่ได้มีการพัฒนาและการเติบโต แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีการลงมือทำแล้วสามารถบอกตัวเองว่าทำเดี๋ยวนี้ เพื่อที่จะทำให้เรานั้นเกิดการลงมือทำวันละนิดได้ นั่นแสดงว่าคุณสามารถเอาชนะสิ่งที่เรียกว่าการผัดวันประกันพรุ่งได้แล้ว และแน่นอนค่ะว่าสิ่งที่คนสำเร็จทำนะโลกใบนี้ก็คือ เขาจะให้ความสำคัญกับสิ่งที่ต้องทำเป็นอันดับแรกก่อน คุณจะต้องเลือกทำสิ่งที่สำคัญก่อน เพราะหลายคนนั้นไม่สามารถที่จะประสบความสำเร็จหรือเรียกได้ง่ายๆว่าไม่สามารถที่จะมีผลลัพธ์บางสิ่งบางอย่างได้ เพราะเขาเอาแรงกายแรงใจไปทำในสิ่งที่ไม่ให้ความสำคัญก่อนนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นงานของคุณ ไม่ว่าจะเป็นผู้คน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวต่างๆ เหตุการณ์ต่างๆ ถ้าคุณเรียงลำดับความสำคัญแน่นอนค่ะว่า คุณจะสามารถจัดแยกแยะและจัดตารางเวลาได้ว่าอะไรคือสิ่งที่จะทำให้คุณนั้นสามารถได้ผลลัพธ์ และอะไรคือสิ่งที่จะให้ผลตอบแทนน้อยในเรื่องของเวลา ในเรื่องที่จะทำให้คุณได้เป้าหมายนะคะ และนี่ก็คือคีย์ทองในการเริ่มต้นใหม่นะคะว่าเมื่อไหร่ก็ตามถ้าคุณเลือกที่จะเรียงลำดับความสำคัญของงานของคุณ ของคนที่คุณต้องพบเจอ ของทุกสิ่งทุกอย่างให้กับเวลาของคุณที่คุณแลกไป คุณก็จะได้รับกลับมา และแน่นอนค่ะว่าในแต่ละวันนั้นเพื่อนๆสามารถนำเทคนิคนี้ไปใช้ได้นั่นก็คือว่าให้คุณเขียนออกมาว่าในแต่ละวันนั้น คุณต้องการทำ to do list หรือรายการที่คุณต้องการทำให้มันสำเร็จ โดยเรียงลำดับความสำคัญ 1 2 3 ให้คุณเลือกทำ3สิ่งในแต่ละวันนั้นให้สำเร็จก่อน เพื่อที่จะได้เป็นการเก็บเยสสำเร็จเล็กๆ เพื่อที่ทำให้เรานั้นได้เป้าหมายใหญ่ๆนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้คุณจงถามตัวเองนะคะ ด้วยการถามคำถามว่าอะไรคือสิ่งที่สำคัญที่ฉันควรทำในแต่ละวันให้มันเกิดขึ้น เพื่อที่จะทำให้คุณนั้นเข้าใกล้เป้าหมายเพิ่มมากขึ้นนะคะ นี่คือคีย์เล็กๆน้อยๆที่หลายคนนั้นอาจจะมองข้าม แต่คุณรู้ไหมคะว่ามันสะสมตมทีละนิด ถ้าเราไม่จัดการมัน มันจะทำให้เรานั้นกลายเป็นคนผัดวันประกันพรุ่ง และทุกอย่างจะเพิ่มพูนขึ้น และกลายเป็นดินพอกหางหมู ต่อจากนั้นนะคะ การลงมือทำของเราก็จะไม่เกิดขึ้น เพราะเราสะกดจิตตัวเองและบอกตัวเองว่าเอาไว้ก่อนเดี๋ยวก่อน และไปเลือกที่จะทำในสิ่งที่ไม่สำคัญก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เพื่อนๆลองถามตัวเองดูนะคะ ด้วยคำถามง่ายๆว่าวันพรุ่งนี้ฉันจะเริ่มทำอะไรในสิ่งที่สำคัญก่อน เพราะแน่นอนค่ะว่าคนสำเร็จเขาให้ความสำคัญกับการที่ต้องลงมือทำในสิ่งที่สำคัญอันดับแรกก่อน เพราะจะทำให้เขาเข้าใกล้เป้าหมายเพิ่มมากขึ้นนะคะสำหรับวันนี้เตือนก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้นะคะเราสามารถ ที่จะเห็นได้แล้วว่าการที่คนสำเร็จนั้นกับคนไม่สำเร็จนั้น สิ่งหนึ่งที่เป็นตัวชี้วัดสำคัญเลย สรุปก็คือว่าคนสำเร็จเขาจะให้ความสำคัญกับสิ่งที่สำคัญก่อน เขาจะเลือกทำสิ่งที่มันสำคัญก่อน ส่วนคนที่ยังไม่ได้ผลลัพธ์ หรือคนที่ยังล้มเหลวอยู่ เขาจะเลือกทำตามใจตามอารมณ์เขา โดยเขาไม่ได้ดูว่าอะไรคือสิ่งที่สำคัญ เพราะฉะนั้นวันนี้คุณคือผู้เลือกค่ะว่าคุณสามารถเลือกที่จะสำเร็จทำสิ่งที่สำคัญ หรือคุณจะเลือกเป็นบุคคลที่คุณต้องการทำตามอารมณ์ หรือทำตามใจ โดยที่ให้ผลลัพธ์นั้น หรือเป้าหมายนั้นรออยู่ วันนี้คุณคือผู้เลือกค่ะสำหรับวันนี้เตนก็ขออวยพรให้ทุกคนนั้นมีสุขภาพแข็งแรง มีความสุขนะคะสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุข สวัสดีค่ะ